รายการพอดแคสต์ Supersub Thailand นะวันนี้อยู่กับผมตีบางพลีนะเดี๋ยวในช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ใกล้จะมี Thailand Amateur League อีกครั้งหนึ่งนะมีทิศทางว่าจะมีเกมการแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อหาทีมในการเลื่อนชั้นมาสู่ Thailand Thaileague 3นะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะมาพูดคุยกับพี่สมคิดสุภานะประธานสโมสรของปุณิกามามองนะครับตอนนี้พี่สมคิดก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับพี่สมคิดครับ
สวัสดีครับผม
ครับ พี่สมคิดครับอยากสอบถามเลยฮะปูนิกามามองฮะทีมในระดับ Thailand Amateur League ทีมนี้มีที่มาที่ไปยังไงทำไมใช้ชื่อปูนิกามามองครับ
งั้นผมขออนุญาตเท้าความก่อนเลยนะครับ
ครับผม
คือเนื่องจากผม รู้จักกับโค้ชต่อทาง Facebook ซึ่งเราได้คุยกันถูกคอนะครับในเบื้องต้น
ครับ
และผมก็ทราบว่าโค้ชต่อเนี่ยคือได้เล่น
อืม
ฟุตบอลลีกอาชีพมา ทีมนึงก็ดังอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อได้ไหมครับผม
ได้เลยครับผม
รู้สึกว่าจะเป็น Air Force นะครับ
อืม
เขาเล่นโค้ชต่อนี่เล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวที่ผมรักมากเลยตำแหน่งนี้
อืม
ไอดอลผมคือถ้าเป็นคนไทยก็คือ อะไรนะ กวิน
ครับผม
น้องกวิน
อ่า
ไอดอลผมก็คือว่าถือว่าสุดยอดตัวใหญ่ไว
อืม
แต่ถ้าเป็นเมืองนอกนี่ผมก็อดีตนิดนึงปีเตอร์ชไมเคิล
ครับผม
ผมก็เด็กผีเหมือนกันนะครับที่ความเป็นมาของทีมก็คือว่าผมสองคนเนี่ยได้คุยกัน
กับพี่ต่อพงษ์จันทร์สูง
ว่า ครับผม คุยกันว่า ทำไมเราไม่จัดตั้งทีมฟุตบอลของเราเป็นของเราเอง แล้วก็เปิด
ครับ
open ขึ้นมาให้บุคคลภายนอกที่มีความสนใจรักในการเล่นฟุตบอลเหมือนเราสองคนเนี่ย เข้ามาครับ เข้ามาลองดูทดสอบฝีเท้าดู
อืม ครับ
ซึ่งก็ได้เปิดโอกาส ให้น้องๆ ให้ประชาชนทั่วไปมาทดสอบ ผมอ้าแขนรับทุกคนครับ
อืม
แต่จะติดหรือไม่ติดมันก็ขึ้นอยู่ที่โค้ชต่อคนเดียว
ครับ
แล้วโค้ชต่อก็ ทำทีมมากับผมเบื้องต้นก็ได้ทีมขึ้นมาหนึ่งชุดก็คือ ทีมมามองขึ้นมาหนึ่งชุด
อืม ครับ
คือเป้าหมายของพวกผมก็คือ เป็นทีมน้องใหม่ เป็นทีมน้องใหม่ที่เข้ามาในวงการนี้ก็คาดหวังความหวังก็คือ
ครับ
ความหมายฝันของทุกทีมนะครับก็อยากเลื่อนชั้นที่มาอยู่ระดับสูงแต่พวกผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากก็
ขึ้นมามีอาชีพเนาะ
ใช่ครับผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับก็คือว่าขอให้เล่นดี เล่นเข้าตาเล่นอยู่ในแผนเกมที่เราได้วาดไว้วางไว้มีน้ำใจเป็นนักกีฬา กับเพื่อนร่วมทีมและ ทีมที่เราจะแข่งขันด้วย
ครับ
ครับผม
โอเคปุณณิกามามองครับพื้นของ พื้นถิ่นของสโมสรนี้ฮะอยู่ ในโซนไหนจังหวัดอะไรฮะฐานของทีมอยู่ที่ไหนเอ่ย
ขออนุญาตเข้าความนิดนึงเบื้องต้นทีแรกก็ ยังไปฝึกซ้อมแถวจังหวัดนนทบุรีอยู่
ครับ
แล้วต่อมาปุ๊บ เราได้มีฐานแฟนบอลอยู่ที่ศรีราชาชลบุรี
อืม
ผมก็เลยคุยกับลูกทีมว่าขอปรับ การซ้อมการแข่งมาอยู่โซนทางชลบุรีศรีราชาซึ่งทุกคนก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรกัน ก็
อืม
ย้ายกลับมาเล่นที่โซน ศรีราชาชลบุรี สนามซ้อมก็ได้รับ ความเอื้ออำนวย จาก <coughs> มาสเตอร์ไก่ของโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา
ครับผม
ผมว่าเป็นสนามหญ้าจริง ไว้ เป็นเจ้าบ้านส่วนสยามส่วนขอได้ครับพอส่วนสนามที่ซ้อมจะเป็นสนามหญ้าเทียมก็อยู่ห่างไม่ไกลจากสนาม จริงที่เราจะไว้แข่งทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับผม
อ๋อโอเคก็คือฐานอยู่ที่ศรีราชาแล้วก็จะลงแข่งขันในโซนตะวันออกคุณนิกามามองครับฉายาของทีมทีมนี้คืออะไร
ใช่ครับผม ก็ อาจจะนี่นิดหน่อยก็เป็น เหยี่ยวบูรพาครับผมก็ได้โลโก้มาเป็นรูปเหยี่ยวครับผม
อืม อ๋อ โอเค ได้ครับ
ครับ
คำถามสุดท้ายครับแผนงานในช่วงนี้ครับเริ่มเตรียมทีมฝึกซ้อมเพื่อรอโอกาสในการแข่งขัน Thailand Amateur League บ้างแล้วหรือยังครับ
อ๋อตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับผม
โอ้
ก่อนโควิดเลยครับพวกผมก็ได้ทำการฝึกซ้อมกันมาซึ่งฝึกซ้อมอะไรอย่างนี้ดีกว่าครับซึ่งฝึกซ้อมเก็บตัวกัน ก็มีการทดสอบมีการอุ่นเครื่อง ก็หลายแมตช์อยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็มีเคยล่าสุดก็ ไปอุ่นเครื่องที่ศรีราชากับทีม เยาวชนของที่ก็เป็นของอยู่ในค่ายทหารแล้วกันนะครับผม
อืมโอเค
แมตช์แรกที่ผมไป อุ่นเครื่องกับรุ่นใหญ่เลย
ครับ
เป็นทีมอาวุโสบีจีปทุม
โอ้
คือเป็นของทีมรุ่นใหญ่เลยครับผมก็ดีใจครับผมว่าทางบีจีปทุมรุ่นอาวุโสเนี่ยเขาติดต่อทางโค้ชต่อมาโอ้โหผมดีใจมากเลยก็บอกให้โค้ชต่อบอกว่าตอบรับไปเลย เราจะได้ลองด้วยว่าผู้เล่นของเราแต่ละคน มีประสิทธิภาพในการยืนครบ90 นาทีไหมไหวไหม
ครับผม อืม
กำลังจะเป็นยังไงผมต้องการแบบทดสอบไปเลยซึ่งผลออกมาก็ตามคาด
อืม
เขาก็บอกว่าถึงเราจะแพ้ไปนั้น ตามคาดผมก็ ในรูปเกมผมว่าโอเคดูดี
ครับ
ครับผม
ก็เรียกว่าเตรียมทีมกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วและก็พร้อมแล้วสำหรับการแข่งขัน
ใช่ครับผม
Thailand Amateur League ที่ก็ยังไม่รู้ว่าความชัดเจนมันจะยังไงเนาะก็ต้องรอโควิดมันซากันสักนิดนึงแต่ยังไงก็ตามทีมปุณิกามามองก็เตรียมพร้อมลุยละ
ใช่ครับผม
เนาะ
เตรียมพร้อมครับผมพูดได้เลยว่า ในนามประธานสโมสรของมามองเนี่ยผม 100% ที่จะสู้ศึกในครั้งนี้
ครับ
และขออนุญาต ผมก็ขออนุญาตฝาก ทีมใหม่ที่น้องปุริกามามองด้วยนะครับผม
โอเค ได้ครับก็แฟนบอลในย่านศรีราชาชลบุรีเนาะก็ฝากทีมน้องใหม่ทีมนี้ปุณิกามามองไว้อีกในอ้อมอกอ้อมใจแล้วกันในศึก
ครับผม
Thailand Amateur League อ่ะเบื้องต้นครับถือว่าพอสมควรนะกับพี่สมคิดสุภาประธานสโมสรของปุณิกามามองทีมใน
ได้ครับผม
Thailand Amateur League วันนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่สมคิดด้วยนะครับที่มาอัปเดตข่าว
ครับผม ครับผมยินดีครับผม
มาแชร์ข่าวกันนะครับไว้มีโอกาสเรามาอัปเดตข่าวกันใหม่นะครับพี่สมคิดครับ
ครับผม ยินดีครับผม
ครับขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม